ดูแม่ ดูดิแม่มุ้ยเจอใคร นี่เจอนางหนูแดง เจอนางหนูแดงเห็นไหมคะเห็นหนูแดงไหมซูมก่อนเห็นหนูแดงไหมตอแหลหายไปเป็นอาทิตย์เลย หายไปเป็นอาทิตย์เลยรอข้ามถนนนะคะน้องรอข้ามถนนนะคะน้องรอข้ามถนนนะ หายไปเป็นอาทิตย์เลย ตอแหลไม่มาหาแม่ผัวเลยไม่รู้ไปขายตัวอยู่ที่ไหนเนี่ย ดูนั่งยิ้มอ้อล้อกินนมไหม กินนมเปล่า กินนมไหมมาแล้วข้ามดีๆข้ามดีๆ ไม่กัญชาจุ๊บทีนึงแล้ว หนูแดง นางแรด ตอแหลไม่มาเป็นอาทิตย์เลยนะมาเร็วๆกินนมไหมหาตัวจับยากมากนะคะนางเป็นสุนัขที่หาตัวจับยากมาก <laughs> รอนะคะรอนะคะดูรอนะนี่รอนะคะรอข้ามถนนหรือเปล่าไม่รู้นะแม่ๆนะ แม่มุ้ยกำลังเรียกสุดฤทธิ์นะคะ แม่มุ้ยกำลังเรียกสุดฤทธิ์นะดูดินางก็สวยในฉบับในตามแบบฉบับของนางนะนางหนูแดงเนี่ย แรดมาก ดูนะดูนะอุ้ยวิ่งไปแล้ว <laughs> นั่นตามชู้ไปแล้วหนึ่งนั่นก็อีกตัวหนึ่งนั่น <laughs> นั่นชูนาง นั่นชูนางชูนางนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะแฟนนางนะนั่นน่ะนั่นคือโทนนะคะโทนเป็นแฟนหนูแดงนะคะนั่นน่ะเข้าบ้านแล้วเห็นไหม <laughs> เรียบร้อยกัญชาอด ไปปลอบใจลูกชายก่อนนะปลอบใจลูกชายก่อนนะ กัญชาได้ยินเสียงแม่เรียกหนูแดงนะดูดิโอ้ยหนูแดงไม่มาลูก โอ้ยหนูแดงไม่มาเนาะปลอบใจลูกชายก่อนนะหนูแดงไม่มาลูกไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะอยู่กับแม่ก็ได้นะลูกนะโอเคป่ะอยู่กับแม่นะ อยู่กับแม่นะลูกนะเออเดี๋ยวแม่ไปตามให้อีกรอบนึงเดี๋ยวแม่ไปตามให้อีกรอบนึงนะโอเคไหมโอเคไหมลูกเดี๋ยวแม่ไปตามให้อีกรอบนึงโอเคไหมโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ไปตามให้อีกรอบนึงคอยก่อนนะกัญชาคอยก่อน คอยก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปตามให้อีกรอบนึงนะ